อยากกระโดดร่มครับ skydiving อะผมอยากมากๆนะยังไม่เคยลองคิดว่าปีนี้เป็น checklist ของปีนี้
อ่ะฝันใหม่มีได้ทุกวันแล้ว <laughs> คำพูดติดปากสุดๆในตอนนี้ของคุณคืออะไรครับผม
ฝันใหม่มีได้ทุกวัน Let's go baby Come on baby <laughs>
<laughs> Come on baby เรียกใครเรียกพี่ผู้จัดการ
ไม่เรียกทุกคนนะ
อันนี
Come on baby
้ แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเจมมี่เจมส์ครับผม
ตอนนี้กำลังอินกับเรื่องอะไรมากที่สุดคะ
อินที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องทำอาหารครับ
ในหนึ่งวันเนี่ยเจมมักจะทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องอะไรมากที่สุด
ในหนึ่งวันก็ได้เป็นการทำอาหารการพบปะผู้คนแล้วก็ enjoy vibe แบบใน life อะไรอย่างงี้ครับ
ได้ค่ะ แล้วก็ความฝันของเจมคืออะไรอะตอนเนี้ย
เอาจริงผมแค่อยากจะมีแบบเซตทุกอย่างให้มันลงตัวแล้วก็มี simple life นั่นแหละครับผม
เคยฝันแล้วเป็นจริงไหมคะ
ถ้าแบบหลับฝันแล้วตื่นมาเป็นจริงนี่ไม่มี แต่ว่าถ้าสิ่งที่เราฝันที่เราอยากทำแล้วมันไปถึงอะ มีครับผมที่จริงตอนเด็กๆก่อนที่เป็นนักแสดงเนี่ยผมเคยอยากเป็นนักแสดงนะแต่ตอนเด็กเราคิดว่าอุ๊ยอยากเป็นดาราอยากเป็นคนดังอะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งเราเข้ามาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อาชีพคนดังอะมันไม่ใช่อาชีพดาราแต่มันคืออาชีพนักแสดงนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเล่าความฝันที่แสนดีดีให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ฝันที่แสนดีๆเหรอครับผมก็น่าจะเป็นการที่ได้อยู่ตรงนี้ณตอนนี้แหละครับผมมีผลงานที่ฝากอะไรบางอย่างไว้กับโลกก่อนเราตายอะไรอย่างเงี้ย
ก้าวข้ามผ่าน comfort zone ของตัวเองเรื่องอะไรมาบ้างแล้วบ้าง
เอาจริงเรื่องการออกมาเจอผู้คนก็เป็น comfort zone อย่างหนึ่งนะที่เราก็ก้าวข้ามมา
ยังไงอะโควิดทำให้เราไม่อยากเจอใครอย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่าทุกคนมันจะมี moment ที่ไม่ได้อยากเจอคนเยอะอะไรขนาดนั้นด้วยแบบอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมเหมือนเราอยากมีเวลา
ก็เป็น comfort zone อย่างหนึ่งนะใช่
เออเหมือนเราอยากมีเวลาส่วนตัวของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มันไม่ใช่คำว่าเวลาส่วนตัวหรอกผมว่ามันคือความรู้สึกมากกว่า
คิดว่าปีนี้จะก้าวไปทำอะไรที่คนไม่เคยเห็นเจมมี่เจมส์ได้ทำบ้าง
อาจจะเห็นผมไปทะเลมากขึ้นมั้งครับพอดีร้านใหม่เพิ่งเสร็จนะใกล้ Grand Opening แล้วที่สมุยนะครับผม ชื่อว่าพายสมุยอยู่หาดเชิงมนครับผมได้ทั้งหาดเลย
โอเคเก็บตังค์นะค่าลินี่เลย
<laughs>
<laughs> เรื่องเล่าเรื่องตลกที่สุดโดยห้ามหัวเราะห้ามยิ้มแต่คนฟังต้องหัวเราะ
โอ้โฮเรื่องตลกตอนนี้ มีแต่ dark joke เลยอะเนี่ย <laughs> โอ้โฮ Life ชีวิตมันก็อย่างเงี้ยแหละครับผม สุดท้ายสิ่งที่เราเจอเนี่ยไม่ว่ามันจะดูยังไงก็แล้วแต่มันจะโหดร้ายสุดท้ายเราจะคิดว่ามันตลกดีเหมือนกันที่ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยวะ
เช่นขอแบบง่ายๆเออ
โอ้ dark เลยอะ
dark เลยเหรอ
dark เลยอะ dark แบบอุ๊ยเซ็นเซอร์ก็ไม่ช่วยอะตอนเนี้ยถ้าพูดอะ ข้ามมันไปแล้วกัน
ถ้ามี Time Machine อยากพาตัวเองย้อนเวลาไปอดีตหรือเดินทางไปอนาคตและเพราะอะไรด้วย
ถ้าเป็นคำตอบสวยหรูก็จะบอกว่าเราอยู่ปัจจุบันเนี่ยแหละเพราะเรารู้สึกว่าแบบทุกวันนี้มันก็ happy ดีแต่ที่จริงก็ผมคงย้อนกลับไปอดีตแหละผมรู้สึกว่าแบบโอเคทุกคนทำพลาดเรียนรู้เว้ยแต่ถ้าวันนี้เราเรียนรู้แล้วแล้วเราย้อนกลับไปอดีตที่ไม่ทำพลาดนั้นได้เราคงอยากย้อนเหมือนกัน
อื ถ้าไม่มีพรุ่งนี้แล้ววันนี้อยากทำอะไร
อยากกระโดดร่มครับ skydiving ผมอยากมากๆนะยังไม่เคยลองคิดว่าปีนี้เป็น checklist ของปีนี้
อ่ะฝันใหม่มีได้ทุกมาแล้ว <laughs> ถ้ามีเงินที่จะซื้อของได้แค่หนึ่งชิ้นจะซื้ออะไรให้ใครห้ามให้ตัวเอง
ฝันใหม่มีได้ทุกวัน Let's go baby ห้ามให้ตัวเองเลยเหรอ อยากซื้อบ้านริมทะเลให้ครอบครัวแล้วกัน
คำพูดติดปากสุดๆในตอนนี้ของคุณคืออะไรครับผม
Come on baby <laughs>
<laughs> Come on baby เรียกใครเรียกพี่ผู้จัดการ
ไม่เรียกทุกคนเลย
อันนี
Come on baby
้ เออแล้วอีก5 ปีข้างหน้าคิดว่าตัวเองจะทำอะไรอยู่คะ
Retire
คุณจะรีบพักไปไหนเพิ่ง
<laughs> 5 ปีเหรอ5 ปีก็คิดว่าเรายังอยากเป็นนักแสดงอยู่แหละแล้วก็คงคิดว่าวันนั้น ธุรกิจหรืออะไรหลายๆอย่างที่เราทำไปคือวันนี้ มันคือช่วงที่แบบโอเคปีที่แล้วมันคือปีแห่งการ invest เนาะปีแห่งการสร้างระบบปีนี้มันคือปี run ทุกอย่างให้ระบบมันทำได้ ปีต่อไปหวังว่ามันจะ stable ของมันคือทุกอย่างในชีวิตเรากำลัง วางให้มันเริ่ม stable
สิ่งที่รู้สึกภูมิใจที่สุดในตอนนี้คืออะไรคะ
การที่ได้เป็นนักแสดงมั้งครับ
ขอหนึ่งประโยคที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ยังตามหาตัวเองไม่เจอค่ะ
เราไม่ได้จำเป็นต้องเก่งที่สุด ยอมรับตัวเองแล้วชีวิตจะ happy ขึ้นเยอะเลย
นิยามตัวตนของเจมมี่เจมส์ปี 2023 หนึ่งประโยคแบบครบถ้วนด้วยนะ
แบบครบถ้วนเหรอ
ทุกมิติ
เหมือน1 ปีที่ผ่านมามัน jump start มากเลยผมรู้สึกแก่ขึ้นเยอะมากเลยนะไม่รู้ว่าก็เราสุดท้ายมันก็ต้องโตขึ้นมากกว่าอีกแหละคือแบบแต่ว่ารู้สึกว่าแบบ thinking อะไรหลายๆอย่างเราเปลี่ยนไปเราก็รู้สึกว่า26แล้วน่าจะมีคำว่าปล่อยวางขึ้นมาบ้างกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ก่อนอย่างงี้ถึง25เราแม่งไม่มีคำว่าปล่อยวางเลย
ฝากผลงานและช่องทางติดตามได้เลยครับผม
ช่วงนี้ก็ฝากเป็นYouTube JMJ Label แล้วกันครับผมช่วงนี้ก็ทำหลายๆคอนเทนต์ในตัว YouTube นะครับผมไม่ว่าจะเป็น รายการอาหารนะครับผมOffice Renovation ที่ใครอยากดูอย่างเงี้ยครับผมก็ทุกอย่างอยู่ใน YouTube หมดเลยแล้วก็อนาคตหน้าได้เปิด Chef Table แล้วครับผมรอกันอีกสักพักหนึ่งกำลัง develop เมนูใหม่อยู่ยังไงก็ไว้มากินนะครับผมมีบาร์นะครับผมCinema Club BKK ครับผมอยู่ตรง RV ซอย 4แล้วก็ ใครได้ลงไปสมุยนะครับผมก็มี Beach Club ที่กำลังจะ Grand Opening น่าจะเดือนหน้านะครับผมชื่อว่าพายสมุยยังไงก็อย่าลืมไป check it out ครับ
อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมคอลเลกชันด้วย
อย่าลืมนี่ด้วยนี่
นี่นิดหนึ่ง เอาหน่อย
Budweiser Club นะครับผมวันนี้ผมร่วมดีไซน์นะครับก็ มาดูของจริงได้ที่ Lido Connect นะครับผมสยามสแควร์